ซอยดลบันดาลให้ลูกหลานได้สร้างมหาเจดีย์ต่อไปนะคะหลายสิ่งหลายอย่างที่แม่ครูได้ รับมอบหมาย รับหน้าที่นะคะได้เป็นสะพานบุญใหญ่นะคะถือว่าได้ร่วมกันเฮ็ดร่วมกันสร้างหลายสิ่งหลายอย่างนะคะ บางเทื่อบางที่ เนาะค่ะ ค่ะ หาลังเทือนะคะบางสิ่งบางอย่างเฮากะมองบ่เห็นนะคะสิ่งที่มองไม่เห็นไม่เชื่ออย่าลบหลู่นะคะค่ะอันนี้แม่ครูให้เป็น ได้แค่แนวทางนะคะแค่แนวทางค่ะคือการสิสร้างบุญหรือว่าขอสุขขอลาภขอสุขขอมานเพื่อปัจจุบันของเฮานี่แหละค่ะ ได้ร่วมกินร่วมใส่ร่วมทานไปนำกันค่ะขอพึ่งพระบารมีองค์ปู่ค่ะสำหรับตัวเลขนะคะบ้านเลขที่ห้าเจ็ดศูนย์นะคะห้าเจ็ดศูนย์นะคะค่ะเก้าเจ็ดศูนย์ห้าเจ็ดศูนย์นี่ยาถิ่มนะคะพร้อมกับปู่เพิ่นบอกหมู่บ้านนี่ก็มีหนึ่งหกหนึ่งเจ็ดเก้าเก้าแปดนะคะกับหัวปุรีเก้าเจ็ดศูนย์ค่ะวนวนเวียนเวียนอยู่นี่แล้วแต่เฮาสิจับถือนะคะแต่ว่าก็แล้วแต่บุญของเฮาสะสมสร้างมาสิเบิกได้เท่าใดนะคะอันนี้ก็เน้นๆให้ตัวเดียวก็ สิยากอยู่เนาะค่ะเฮากะเสี่ยงเอาค่ะจังใดก็รอติดตามปูโค้งสุดท้าย ค่ะวันนี้ก็สิเป็นการล่ำบวงสรวงนะคะ ล่ำบวงสรวงสถานที่หอปู่ชีพขาวเลขที่เก้าเก้าแปดนะคะล่ำค่ะมือได้เลขออกนะคะเฮาก็สิเฮ็ดพิธีค่ะผลไม้เก้าอย่างนะคะบักพร้าวเก้าหน่วยบักกล้วยเก้าหวีนะคะ ค่ะให้ว่าเฮ็ดพิธีตลอดนะคะพร้อมกับ ดอกไม้สักการะกราบไหว้เทพไทยเทวาทุกพระองค์พร้อมกับองค์ปู่พญานาคของเฮาแล้วก็มีนางรำรำถวายทุกงวดนะคะเพื่อจะเบิกทรัพย์สินเงินทองได้ สิ่งที่เฮาสิได้มานะคะเฮาก็ต้องเฮ็ดนะคะเฮาก็ต้องรู้จักหน้าที่นะคะการที่ว่าเออเฮาอยากได้โชคได้ลาภอยากได้โชคได้หมาน เฮาก็สักการะกราบไหว้ทุกสิ่งทุกอย่างมันก็สิเกิดขึ้นนะคะค่ะบ่แม่นว่าเฮาสินั่งขอซื่อๆได้นะคะบางสิ่งบางอย่าง มันก็ต้องเฮ็ดนะคะสักการะกราบไหว้เทพไทยเทวาทุกพระองค์เพิ่นก็เล็งเห็นว่า เฮาพูดจริงทำจริงเฮ็ดจริงสิ่งนั้นจังสิสำเร็จเด้อค่ะเด้อ ค่ะบัดนี้ก็สิเป็นการล่ำบวงสรวงเนาะค่ะล่ำบวงสรวงปู่อนันตะวอนปู่ขอหวยขอพรวอนปู่เนาะค่ะ ค่ะสี่ก่อนล่ำกับของดีเมืองอุดรเอาสี่ก่อนนะคะก่อนแรกก็คือล่ำถวายปู่อนันตะก่อนนะคะเนาะค่ะ อนันตเสสะอำนาจบารมี จอมแห่งนาคราชเจ้าได้ร่วมเข้าเป็นหนึ่งเดียว จิตบ่คบบ่เลี้ยวได้ตั้งต่อภาวนา ปู่อนันตะลูกขอบารมีได้เพิงผ้าย่ำหอน ขอลำถวายธรรมเป็นคำกลอนที่สูงส่ง ลูกขอไหว้เทพไทยบูชาเจ้าผู้ยศสูง จากข้าวกำเมืองใหญ่บาดาล จากว่านานแสนนานก็บ่มีไผหู มีแต่ตำนานเจ้าอนันตะผู้ยิ่งใหญ่ลูกมาขอกราบไหว้ องค์เจ้าให้เบิ่งแยง สิมาลำบอกแจ้งคารวะองค์นาคโค ผู้ที่ครองบาดาลเสืบนานมาแล้ว จากว่าเป็นดวงแก้วแนวนิ่งคืออินแปง ขอถวายกราบไหว้วอนเจ้าให้ลำดู เป็นผู้เพียนดอกไม้ใบสีแต่งามละหง ขอให้องค์นาคโคเปิดที่ทางให้งามแจ้ง เอาเด้อคันว่าอยู่ตองโยตองใบตองปิวแหวงลูกมาขอกราบเจ้าถวายท่านเบิ่งแยงเตรียมหมากไม้คารวะบูชาเป็นใบสีอาขอให้พ่อนำคุณคำ โอวาทบายสีผู้นี้วันทาพญานาคสัตตาผู้บารมีขอให้ปู่ศรียาสีประนมมาขอกราบวันทาบารมีทุกพระองค์ลงนอบน้อมจอมทำองค์พ่อขอให้ได้กราบไหว้ถึงไทยทั่วแดนทั่ว ทุกแห่งใต้ตำบาดาลขอให้ประทานพรลูกหลานให้ผู้ อนันตนาคราชองค์ใหญ่ขอวอนเทพไทยให้ช่วยดลบันดาลบารมีผู้กว้างใหญ่ไพศาลลูกขอกราบกรานบังบารมีอนันตนาคราชองค์ใหญ่ปกป้องหวยภัยให้ลูกหลานอยู่ดี มือนี้ลูกได้ทำบ สี เมื่อนี้ลูกได้ทำบายสีขอพึ่งบารมีองค์ปู่ผู้ทรงธรรมนำคำเอาคำจากองค์อ่อนถวายแล้วจังก่อนจังก่อนอยู่ย้อนอ่อนกายนวลเทพไทยกายเทพแฟนกายลูกพลังถวายปู่ฟังจึงก่อน โอว่าบายสีผู้นี้วันทาพญานาคสักการะผู้บารมีขอให้ปู่ศรียาศรีปทุมมาขอกราบวันทาบารมีทุกพระองค์ ลูกน้อมน้อมส่งทำองค์โพขอให้ได้กราบไหว้ถึงไทยทั่วแดนทั่ว อุกแขนไทยตำบาดาลขอให้ประทานพรลูกหลานไทยอยู่ อนันตนาคราชองค์ใหญ่ขอวอนเทพไทยให้ใช้ดลบันดาลบารมีผู้กว้างใหญ่ไพศาลลูกขอกราบวานบังพึ่งบารมีอนันตนาคราชองค์ใหญ่ปกป้องโพยภัยให้ลูกหลานอยู่ดี เมื่อนี้ลูกได้ทำบายสี เมื่อนี้ลูกได้ทำบายสีขอพึ่งบารมีองค์ปู่ผู้ทรงธรรมนำคำเอาคำจากองค์อ่อนถวายแล้วจังก่อนจังก่อนอยู่ย้อนก่อนกายนวลเทพไทยกายเทพแฟนกายลูกพระนำถวายปู่ฟังจึงก่อน ค่ะเป็นการล่ำบวงสรวงปู่อนันตนาคราชนะคะ ค่ะผ่านไปนะคะค่ะอธิษฐาน อธิษฐานจิตไปน้ำกันเด้อค่ะเด้อบัดนี้มาฟังก่อนที่สองนะคะวอนปู่ขอหวย ขอให้หวยปู่เข้ามื้อนี้นะคะ หวยรัฐบาลไทย ขอให้ออกสิบหกนะปู่เด้อ <laughs> คนจังสิได้นำกันหนึ่งหกหนึ่งเจ็ดหรือเก้าเจ็ดก็ได้เนาะ ทุกหลายเด้ ทุกบ่มีเสื้อผ้า ทุกบ่มีหลังคาพอได้สนพอได้อยู่ ลูกมาขอวอนปู่ กับผู้เพียนและดอกไม้มาขอไหว้เบิ่งแน่ สาธุสาธุเด้อ หัวสิมาให้ผู้บอกแจ้งแจ้งไปแจ้งแจ้งฉลากกินแบ่งรัฐบาล อย่าให้ทุกข์ทรมานได้นั่งพิงนอเสาหัวได้นั่งพิง นอเสาหัว เมื่อนี้ลูกมาอธิษฐานเมื่อนี้ลูกมาอธิษฐานขอบนขอบานให้สงสารลูกแน่ที่นาที่บ้านก็ตามแต่เข้ามาอยู่แน่ลูกไม่เหลืออะไร เห็นใจลูกเถอะนาปูนะขอว่าท่านนะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายเศรษฐกิจเดี๋ยวนี้คนอดตายลูกขออาศัยพึ่งบารมี มีนามีบ้านมีรถเขามายึดหมดเอาไปจำเป็นปีเศรษฐกิจทั้งโควิดก็มีโรคร้ายเรามีให้พ่อโดนบันดาล ขอว่าท่านเทวดาทุกเราขอว่าท่านเทวดาทุกเราลูกมาขอเพิ่งเจ้าแม่นางบุญรักษาไต่ลุ่มฟ้าคนกังวลอดตายลูกที่ลำถวายให้ปู่ในครั้งนี้อัญเชิญเทพเทวารวมมิตร อัญเชิญเทพเทวารวมมิตรให้สิงสถิตอย่าให้ลูกอดตายเหลืออยู่มีแต่ลมหายใจเหลืออยู่มีแต่ลมหายใจที่อยู่อาศัยไม่มีสุขหัวขอวอนท่านเทวาทุกเราขอวอนท่านเทวาทุกเราลูกมาขอเพิ่งเจ้ามาวอนไหวแน่ เหี่ยวแห้งใกล้จะตายแล้วนะ เหี่ยวแห้งใกล้จะตายแล้วนะพ่อปู่เจ้าข้าช่วยลูกหลานอีกที จะไม่กลับถ้าไม่ได้ตัวดีจะไม่กลับถ้าไม่ได้ตัวดีขอพึ่งบารมีคอยได้หา ถ้าได้ลูกจะสร้างกุศลให้พ้นความจนขอสักไว้อย่างดีต่อไปลูกจะสร้างความดีขอบารมีปู่ช่วยคุ้มครอง จุดธูปจุดเทียนถวายขอลมหายใจให้ลูกหลานอีกทีถ้าไม่ช่วยลูกคงไม่ดีถ้า ไม่ช่วยลูกคงไม่อยู่ดีขอบารมีลูกจะไม่ตกต่ำขอวอนให้บารมีเจ้าปู่ขอวอนให้บารมีเจ้าปู่ที่พระปู่โกที่พาต่างร่วมกันต่างรักกันให้เสริมทรงบารมีสร้างรักกันให้เสริมทรงบารมีลูกขอทำความดีต่อพระองค์ลูกน้องต่อพระองค์ลูกน้อง เหี่ยวแห้งใกล้จะตายแล้วนะ เหี่ยวแห้งใกล้จะตายแล้วนะพ่อปู่เจ้าข้าช่วยลูกหลานอีกที จะไม่กลับถ้าไม่ได้ตัวดีจะไม่กลับถ้าไม่ได้ตัวดีขอบุญบารมีขอให้ได้หายใจ ถ้าได้ลูกจะสร้างกุศลให้พ้นความจนขอสักไว้อย่างดีต่อไปลูกจะสร้างความดีขอบารมีปู่ช่วยคุ้มครองจุดธูปผูกเทียนถวายขอลมหายใจให้ลูกหลานอีกทีถ้าไม่ช่วยลูกคงไม่อยู่ดีถ้าไม่ช่วยลูกคงไม่อยู่ดีขอบารมีลูกจะไม่ตกต่ำขอวอนให้บารมีเจ้าปู่ขอวอนให้บารมีเจ้าปู่ที่พระปู่โกที่พาต่างร่วมกันต่างรักกันให้เสริมทรงบารมีสร้างรักกันให้เสริมทรงบารมีลูกขอทำความดีต่อพระองค์ลูกน้องต่อพระองค์ลูกน้อง อ่าต่อด้วยขอพรว่อนปู่นะคะขอคู่กับไปนิสาที่ทองจันทร์ ค่ะ ค่ะขอพรว่อนปู่ว่อนปู่ขอหวยนะคะ ค่ะผ่านไปสองกอลัมน์นะคะที่แม่ครูได้แต่งขึ้นมาพร้อมลองคู่กับไปนิสาธิตทองจันทร์ วอนปู่ขอหวยพร้อมกับขอพรวอนปู่นะคะขอพรวอนปู่คู่กับไอนิสาธิตทองจันทร์นะคะ ค่ะ ด้วยเดชะบารมีเคยสร้างปางหลังให้อยู่ทรง แม่ผู้ขอกราบไหว้องค์เทพไทยทุกพระองค์ ด้วยสัจจะเที่ยงมั่นตั้งใจเที่ยงบ่เบี่ยงมวยขอพลังสิ่งศักดิ์สิทธิ์จงซอยดลบันดาลด้วย สารตำนานให้ลูกหลานได้คนรุ่นหลังด้วยเกียรติมีพลังพ่อปู่ท่านยังให้สร้างวัดวา แม่ปู่พ่อควร ด้วยว่าบุญที่เคยสร้างมา บัดนี้พ่อปู่เมตตาให้ลูกหลานมารวมกันสร้างบุญ และเพื่อนว่าบุญเอ่ยบุญบุญที่เคยทำสร้าง ได้ปูทางให้เที่ยวยาง ลูกมาก้มกราบเจ้าได้มาสร้างวัดวา สาธุเด้อ เสียงศักดิ์สิทธิ์ทั่วโลก ให้อยู่ทรงคนทำดี ด้วยบารมีอันยาวไกล พอจงนำโอยสู่คำพ่อปู่นำโอยสู่คำ
ด้วยบุญเฮืองบางหลังเมื่อมีพระลังให้ผู้สร้างมาจะเป็นบุญหรือวาสนาองค์ท่านปู่ตาให้ลูกหลานสร้างบุญ จะเป็นพญานาคเจ็ดเสียนสมวัติสมวาพาตุพลังตาปู พระเวสสุวรรณนั่งคอยรับจุนหรือว่าเป็นบุญให้สร้างความดี
บารมีลูกหลานจงเกิดเป็นพรประเสริฐคำคุณของปู่ตา ขอหวนขอกลับไว้วันทาบุญที่สร้างมาให้บุญ บารมีของท่านปู่ได้สร้างประโยชน์เพื่อศาสนาบุญใดที่ลูกสร้างมาขอท่านเมตตาลูกหลาน ไม่ว่าลูกหลานอยู่ไหนอยู่ใกล้หรือไกลได้มาทำบุญแรงศรัทธาที่คอยค้ำจุนถือว่าเป็นบุญที่ได้สร้างวัดวา
จะเป็นพญานาคเจ็ดเสียนพระสังกัจจายที่ได้ผู้สร้างมา ลูกหลานได้กราบไหว้วันตาพระองค์ปู่ตาท่านนั้นให้พร ขอวันเจ้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์จงช่วยขอวันเจ้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์จงช่วยลูกหลานมากับเจ้าองค์ท่านปู่เฮา ท้าวเวสสุวรรณท่านประทานทรัพย์สินเมื่อผลลอย ให้ผู้สร้างมาได้แรงจิตและแรงศรัทธาลูกก็ได้มาร่วมงานขอพรองค์ท้าวเวสยังสูงตั้งนานให้ลูกได้รับมากราบไหว้ขอพรเขาผู้เวนอยู่ท่านแน่นอนลูกกราบขอพรที่ได้ทราบบุญประตูของที่ได้สร้างมาจะเป็นศาลาที่คนทำบุญด้วยแรงจิตให้แม่ผู้สร้างบุญองค์ท่านช่วยหนุนเพราะสัจจะวาจา
บารมีตั้งลูกยังสับต่อบารมีตั้งลูกยังสับต่อลูกมาก้มกราบไหว้น้ำเจ้าพ่อเอ้ยบุญชาตินี้หากว่ามีจริงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายโปรดประทานนำพอ
น้อมจิตรวมอธิษฐานเสียลูกเสลานที่มาขอพร นิสาธิตคนจรมากราบไหว้วอนขอพรปู่ตาสูเพียงฟ้าบารมีองค์ปู่สูเพียงฟ้าบารมีองค์ปู่ให้เจ้ามาสวยลูกสู้เป็นสูงได้มาดูหวังห่วงทั้งบุญเป็นกุศลผลทานที่ร่วมกันก้าวนี้ถ้ามีบุญวาสนาสาธิตได้มาร้องรำทำบุญ มีโชคใหญ่ลูกจะมาสร้างบุญแม่ครูห้ำมันไอ้กุกกองทั่วแดนแฟนเหนือใจคนใจหวังห่วงแฟนเหนือใจคนใจหวังห่วงหวังจะร่วมสร้างทางกำวัดว่าโอกาสหน้าอาปามิลูกศิษย์ลำตะวันแม่ครูฟังลำลอง
กึ่งกองชื่อเสียงยาไกลที่มิตรสาธิตแม่ครูห้องหวนขอก้มกราบสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งมวลมาสู่ทิศทองให้กึ่งก้องทั่วแดนแฟนเหนือใต้กำลังใจสุดตรงแฟนเหนือใต้กำลังใจสุดตรงหวังลำวงสุดทางทางคำวัดว่าฟันคาถาให้โคแต่ความดีบารมีหนุนนำให้หางมีดีได้หางมีดีได้ ค่ะผ่านไปนะคะค่ะขอพรวอนปู่เนาะค่ะค่ะ ลองคู่กับอาจารย์สาธิตท่องจันทร์นะคะเป็นบทเพลงที่แม่ครู่แต่งขึ้นมาพร้อมกับอาจารย์ลุงโลดเพชรธงชัยนะคะที่แม่ครู่ได้เรียบเรียงนะคะเนื้อเพลงสิเป็นกลอนล่ำต่างๆนะคะที่แม่ครู่ได้ เอาลงใน ช่อง YouTube ของเฮานะคะรอติดตามลูกทรพีนะคะเตือนใจลูกทรพีเร็วๆนี้บ่นานเกินรอนะคะค่ะเหลืออีกก่อนหนึ่งนะคะก่อนหนึ่งก็คือก่อนล่ำประจำจังหวัดอุดรของเฮานะคะเพราะว่าแม่ครู่เกิดอยู่อุดรธานีนะคะอุดรธานีมีของดีหลายอย่างนะคะอ่าบัดนี้ก็อีกก่อนหนึ่งนะคะค่ะได้ขึ้นไปฟังเสียงปู่ตาของเฮานะคะอ่า กรมหลวงประจักษ์สร้างเมือง ลือเรื่องแหล่งธรรมะ อารยธรรมห้าพันปี ธานีฐานมีคิด ธรรมชาติเนรมิตทะเลบัวแดง แรงศรัทธาศรีสุโธ ประทุมมาคำชะโน คอยอายขึ้นมาสิออกพรรษาแล้วนะคนดี ไปซ้ายคือมิดจี อุดรธานีเคยมีความหมาย กลับมาบ้านเฮามาเบิ่งดอกจานบ้านอยู่หมองเก่า ประเพณีอีสานบ่เศร้ากลับมาบ้านเฮาพาเที่ยวอุดร อุดรธานีบุญประจำปีวัฒนธรรมไทย พวกลูกหลานได้มากราบไหว้ได้รำถวายปู่ย่าคำเมือง กรมหลวงประจักษ์เรื่องลือนักบวงสรวงทุกปี เมืองอุดรของเรานี้งานประจำปีขึ้นสีเมือง ข้าวมาแดงแดนอีสานที่เมืองอุดร มาแล้วเป็นตาอ่อนซ้อนของดีมากมายอยากให้อายมาดูแดนผ้ามีคิดงานเทศกาลโคมลอยมาเรือหาแต่พระฮูที่คำชะโนดของดีอุดร ขอพรองค์ศรีสุโธยาสุขุมา ขอย้อนไหว้องค์ปู่ตาให้รักษาลูกหลานบ้านเฮา กลับมาเถอะเจ้ามาเบิ่งดอกจานบ้านอยู่บ้านเฮา เมืองอุดรบ่เคยเศร้าไว้ที่พระเจ้าทรงดอกบัวแดง บ้านเชียงคนลือเรื่องที่เมืองอุดร ไอเอ้ยเป็นตาอ่อนซ้อนของเก่าโบราณเคยเป็นมรดก เป็นมรดกที่บ้านเชียงมีไผเก่าเอาประเพณีอีสานบ้านเฮาอนุรักษ์ของเก่าที่บ้านเชียง งานบุญบั้งไฟไอ้จำได้ไหมบั้งไฟบ้านเฮา ไฟลานบรรทัดบ้านเขาไปแห่กับเขานั่นพากันมวนแห่บุญบั้งไฟ ไหลไปนั้นเป็นขบวนอุดรธานีพากันมวนชมบุญบั้งไฟงานประจำ โอ้ฮะโอโอ้ฮะโอ มาแล้วเด้อละลูกเขยมาแล้ว เสียงแก้วแก้วแม่นเสียงผู้ใด บังไฟใหญ่สวยพายาแสน บังไฟแสนขอฝนขอฟ้า ให้ตกลงมาตามฤดูกาล ให้ลูกหลานนั้นพากันม่วนซื่น แฟนอื่นบอกเป็นแฟนของเขา เบิ่งแฟนเขาคือไม่ใหญ่อา ปาดทั่วปาดแม่นแฟนผู้ใด คือนักไอฮักไอพาแดง หากไม่แห้งกับบ่ได้อยู่สอง ตาห้องร้อนตามนางไอคำ คือเป็นกรรมกันมาชาติก่อน ได้ฮักพรฮักน้องนางไอ เป็นจังใดก็สินำไปเบิ่ง ถ้าบ่ถึงบ่ได้น้องเป็นแฟน ถ้าแม่แดงบ่ได้ให้เฮาห่วง นางไอคำฮักไอพาแดง เจ็บแห้งกับแม่กล้าห้องดอน งานประจำปีอุดรธานีอยู่ที่ ทุกปีมีงานบวงสรวงอยู่ที่โคหลวงอุดรธานี ผ้าไหมมีแดนเนรมิตผู้คนรักหลวงเชิญมากราบองค์หลวงมารำบวงสรวงที่เมืองอุดร ผ่านไปนะคะ ของดีเมืองอุดรอ้าวบัดนี้นะคะพักยกบัดนี้ค่ะจักหน่อยก็ขึ้นหอเนาะค่ะขึ้นหอกราบสักการะกราบไหว้เทพไทยเทวาทุกพระองค์เนาะค่ะพร้อมกับปู่ชีพขาวปู่ตาของเฮาค่ะผู้นำพา ให้ลูกหลานได้ร่วมเพชรร่วมสร้างทางพุทธศาสนา แบ่งกินแบ่งใส่แบ่งทานนะคะด้วยแรงอธิษฐานของ เอฟ ซี สายบุญสุผู้สุคนแม่ครูมื้อนี้ขออวยพรให้สายบุญทุกๆท่านทุกๆคนอีพ่ออีแม่ของเฮาที่ร่วมบุญมาขอให้บารมีเกิดขอให้สะสมบุญสร้างได้ขอให้เบิกบุญได้ก็คือทรัพย์สินเงินทองขอให้เงินไหลนองขอให้ทองไหลมาขอให้กิจการงานเพิ่นเจริญก้าวหน้าขอให้ถูกหวยรัฐบาลไทยสามตัวตรงหรือสองตัวตรงของปู่